โอ้ยเหมือนขนมเลยอะ Skintific ออก คลีนซิ่งบาล์ม สูตรใหม่มานะคะ ไม่พลาด เพราะว่าก่อนอันนี้เราก็เคยลองไปแล้วสองสูตรที่จะเป็นหลอดสีชมพูแล้วก็กระปุกสีชมพู มารอบนี้กระปุกสีเขียว ซึ่งวิธีการน่าสนใจมากนะคะ เหมือนแบบมันต้องหมุนแบบนี้แล้วเนื้อเขาจะออกมา ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคน อุ้ยเหมือนขนมเลยอะ อืม เป็นวิธีการใช้ที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ ปกติต้องมีแบบไม้พายมาตักอะไรแบบเนี้ย อ่ะ ตอนนี้ตามัวเรียบร้อย แต่ว่าผ่านจ้าไม่แสบตา อุ้ยอุ้ยแต่เหมือนจะเริ่มแสบแล้วนิดนึง เราขอไปล้างน้ำเปล่านะ กลับมาแล้วครับผม สำลีค่อนข้างสะอาดนะเธอ และแน่นอนค่ะ เราจะมาปิดท้ายกันตัวนี้ของซูเปอร์มัม เธออันนี้คือแบบมันดีมันรสมาก เหมาะกับการพกพาสุดๆแผ่นใหญ่นะคะ แล้วแผ่นไม่หยาบเลย ไม่บาดหน้า ลองครั้งแรกชอบนะ เออ แล้วก็คือกระปุกใหญ่มาก กระปุกหนึ่งน่าจะใช้ได้นานเลยทีเดียว